ไปต่อกันที่จังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ เชิญชวนประชาชนชมปรากฏการณ์ดวงอาทิตย์นะคะ ตกตรงกับ สิบห้า ช่องประตูปราสาทพนมรุ้งวันสุดท้ายค่ะ พร้อมชมปรากฏการณ์จันทรุปราคาเต็มดวงบนเขาพนมรุ้งหลังเวลา สิบแปด นาฬิกาค่ะ นายอารีสวัสดีนายกสมาคมดาราศาสตร์ไทยได้เดินทางมาพร้อมกับคณะผู้บริหารและเจ้าหน้าที่ของกรมศิลปากรและคณะนักศึกษา เพื่อมาเฝ้ารอชมปรากฏการณ์มหัศจรรย์ดวงอาทิตย์ตกตรง สิบห้า ช่องประตู ปราสาทพนมรุ้งจังหวัดบุรีรัมย์ตามที่นักดาราศาสตร์ได้คำนวณและคาดการไว้ว่าปรากฏการณ์ดังกล่าวจะเกิดขึ้นระหว่างวันที่ หกถึงแปด ตุลาคมนี้ ซึ่งวันนี้ถือเป็นวันสุดท้ายของการมองเห็นดวงอาทิตย์ตกตรง สิบห้า ช่องประตูปราสาทพนมรุ้งพร้อมเชิญชวนประชาชนนักท่องเที่ยวและผู้ที่สนใจชมศึกษาปรากฏการณ์จันทรุปราคาเต็มดวงที่จะเกิดขึ้นในเวลา สิบแปด นาฬิกาของวันนี้ด้วย ซึ่งเป็นปรากฏการณ์ที่ดวงอาทิตย์โลกและดวงจันทร์โคจรมาอยู่ในแนวระนาบเดียวกันที่เกิดขึ้นไม่บ่อยนัก ซึ่งจากการพยากรณ์คำนวณและคาดการณ์ว่าบนเขาพนมรุ้งจะสามารถมองเห็นปรากฏการณ์ได้ชัดเจนอีกจุดหนึ่งของประเทศ ไม่แตกต่างจากจังหวัดเชียงใหม่ จังหวัดนครราชสีมา และจะเห็นได้ชัดกว่าที่กรุงเทพมหานครด้วย